9 นิสัยต่อจากนี้ถ้าคุณมีมันอยู่ในตัวรับรองครับคุณจะจนลงโดยที่คุณไม่รู้ตัวอย่างแน่นอนลองมาฟังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับผม coachball นะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor แล้วก็สวัสดี FC ชาว Ball Happiness Investor ทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเคยสงสัยกันไหมล่ะครับว่าทำไมชีวิตของเราเนี่ยเราขยันกันแทบตายแต่ทำไมเงินเก็บของตัวเรามันไม่มากขึ้นสักทีหรือบางคนแย่กว่านั้นอีกครับเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่กลับรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยจนลงเรื่อยๆในทุกๆวันเลยทั้งที่ในความคิดก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยกับการใช้จ่ายอะไรสักเท่าไหร่นะฮะวันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันกันครับว่าจริงๆแล้วมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนิสัยในตัวคุณอยู่นั่นเองแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้กันนะครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดนึงนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะบอกตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมนะครับแต่ย้ำเลยนะครับว่า9นิสัยที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้นะครับมันจะมีความสำคัญสำหรับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครที่มีนิสัยใดนิสัยหนึ่งอยู่ติดตัวมันมีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของคุณจนลงได้ซึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยในสิ่งที่ได้เล่ามาก่อนหน้านี้ผมอยากจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณหาเงินได้เยอะหรือหาเงินได้น้อยเกินไปหรือเปล่านะฮะแต่ปัญหาที่มันยิ่งใหญ่มากกว่าจริงๆมันเกิดจากการที่คุณมีนิสัยบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยจนลงนั่นเองฮะแล้วนิสัยเหล่านั้นมันมักจะเป็นนิสัยที่คนที่มีมันเนี่ยมักจะไม่รู้ตัวด้วยเช่นเดียวกันโดยนิสัยแรกเลยนะครับนั่นคือคุณมี lifestyle inflation นะฮะคำว่า lifestyle inflation มันก็ประมาณนี้ฮะสมมุติเนี่ยคุณได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น 5,000 หรือ 10,000 สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่มักจะคิดนะครับนั่นคือฉันอยากได้มือถือใหม่ฉันอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศจังฉันอยากจะมีคอนโดที่หรูขึ้นมีบ้านที่หรูขึ้นพูดง่ายๆครับ lifestyle inflation มันคือการพยายามอัปเกรดชีวิตของคุณตามรายได้ที่คุณได้เพิ่มขึ้นนั่นเองแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรรู้ไหมครับมันกลายเป็นว่าพอรายได้เพิ่มขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็กลายเป็นว่าคนที่มีนิสัยของ lifestyle inflation เนี่ยก็กลายเป็นมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นติดตัวไปด้วยเช่นเดียวกันทั้งที่ในความเป็นจริงถ้าเกิดว่ารายได้คุณเพิ่มขึ้นสิ่งที่คุณควรจะทำคืออย่าเพิ่งรีบใช้มันฮะให้คุณ freeze เงินในส่วนที่มันเพิ่มขึ้นตรงนั้นเอาไว้ก่อน freeze ในส่วนของไลฟ์สไตล์ที่คุณอยากได้เอาไว้ซะก่อนและเอาเงินที่มันเพิ่มขึ้นตรงนั้นเนี่ยเอาไปออมหรือเอาไปลงทุนโดยทันทีต่างหากฮะนี่คือสิ่งที่เราควรจะทำครับแล้วบอกเลยถ้าคุณสามารถทำแบบนี้เกิดขึ้นได้นะมันจะกลายเป็นว่าปีนึงคุณจะมีเงินเก็บเกิดขึ้นนะอย่างน้อยก็ 5-6 หมื่นหรือบางคนอาจจะเป็นแสนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมันง่ายมากๆจากการแค่คุณเริ่มต้นอดทนจากสิ่งนี้เท่านั้นเองครับนิสัยที่2ที่เป็นปัญหานั่นคือ คุณไม่ยอมจดรายรับรายจ่ายฮะปัญหามันอยู่ที่ว่าพอคุณไม่จดในส่วนของรายจ่ายฮะมันก็ทำให้คุณไม่ได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องรายจ่ายในชีวิตของคุณนั่นเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินของคุณมันหายไปไหนหมดกันแน่ทำไมสิ้นเดือนทีไรคุณถึงรู้สึกว่าเงินไม่พอใช้ทั้งที่ปัญหาจริงๆมันเกิดจากการที่ว่าคุณเนี่ยไม่รู้ตัวฮะว่าเงินของคุณมันหายไปไหนในแต่ละเดือนนั่นเองเพราะการที่คุณไม่จดรายจ่ายมันก็เหมือนกับการที่คุณขับรถโดยที่คุณไม่ดูเกณฑ์น้ำมันของคุณนะฮะเพราะฉะนั้นลองเริ่มง่ายๆดูครับเริ่มจากการจดทุกบาททุกสตางค์ที่คุณมีการใช้จ่ายไปจริงๆฮะในช่วงสัก3เดือนต่อจากนี้ครับทำมันอย่างต่อเนื่องดูนะครับผมแล้วคุณจะเห็นชัดๆเลยฮะว่าตกลงแล้วเงินของคุณมันหายไปกับอะไรกันแน่นะครับนิสัยที่3นั่นคือคุณมักจะชอบได้กู้เมื่อไหร่ใช้เต็มแม็กซ์เต็มวงเงินเสมอฮะจำไว้นะครับเวลาที่ธนาคารหรือสินเชื่ออะไรก็ตามที่คุณได้ใช้เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นนะฮะที่คุณจะต้องใช้วงเงินจนเต็มแม็กซิมัมนะฮะหรือกระทั่งบัตรเครดิตก็เหมือนกันนะไม่มีความจำเป็นที่คุณต้องใช้เต็มวงเงินเหมือนกันนะครับเพราะการเต็มวงเงินถ้าเดือนไหนที่คุณช็อตมันอาจจะทำให้คุณเสียดอกเบี้ยก็เป็นไปได้การที่คุณใช้เต็มวงเงินก็ให้คิดเลยครับว่านั่นมันทำให้เงินของคุณไหลออกไปในทุกๆเดือนด้วยโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับและถ้าคุณเป็นอย่างนี้อย่างต่อเนื่องมีนิสัยแบบนี้นะครับมันจะทำให้คุณครับวิ่งเป็นวงล้อนะครับในสนามแข่งหนูอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับผมโดยที่ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้ครับเริ่มง่ายๆด้วยการแค่ใช้ในส่วนที่คุณมีเงินสดใช้ในส่วนที่คุณเห็นว่าคุณจ่ายมันไหวจริงๆนะครับแบบไม่มโนนะครับต้องเห็นตัวเลขเงินของตัวเองจริงๆนะครับและที่สำคัญครับถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องของเครดิตทั้งหลายทั้งปวงจ่ายเต็มทุกเดือนเอาไว้ก่อนนะครับห้ามลืมข้อนี้โดยเด็ดขาดนะครับและนิสัยที่4ครับนั่นคือคุณไม่มีความเข้าใจในเรื่องของภาษีเลยนะครับพอคุณไม่มีความเข้าใจในเรื่องของภาษีมันก็ทำให้คุณเสียเงินเพราะคุณไม่รู้นั่นเองจำไว้นะครับว่าภาษีมันไม่ใช่เรื่องของนักบัญชีเท่านั้นนะฮะแต่จำเอาไว้ว่าภาษีมันเป็นเรื่องของเงินเมื่อมันพูดถึงเรื่องของเงินในกระเป๋าสตางค์คุณมันก็คือเรื่องของคุณนั่นแหละทั้งที่ในความเป็นจริงถ้าคุณศึกษาเรื่องภาษีดีๆคุณจะรู้นะครับว่าคุณสามารถลดหย่อนภาษีจาก option ต่างๆที่รัฐบาลเขามีนโยบายสนับสนุนพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นกองทุนทั้งหลายประกันชีวิตทั้งหลายพวกนี้สามารถเอามาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างน้อยที่สุดให้คุณเริ่มต้นจากการศึกษามันเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะการที่คุณมีความรู้อย่างน้อยในระดับหนึ่งมันก็ยังพอทำให้คุณครับไม่ต้องจ่ายเงินภาษีออกไปมันก็ทำให้คุณครับสามารถประหยัดเงินภาษีตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันบางคนประหยัดได้หลากหลายหมื่นเลยนะบางคนประหยัดได้หลากหลายแสนก็มีมาแล้วเหมือนกันนะฮะและที่สำคัญเงินที่คุณประหยัดได้มันสามารถเอาไปต่อยอดในการลงทุนได้อีกเหมือนกันนะครับผมนิสัยที่5ครับนั่นคือคนส่วนใหญ่มักจะมีสิ่งที่เรียกว่าการเมินเฉยการไม่ใส่ใจต่อเงินเกษียณในอนาคตนะครับซึ่งต้องบอกว่านิสัยนี้เนี่ยมันทำให้ใครต่อใครหลายคนจนลงโดยไม่รู้ตัวเลยนะฮะเพราะการที่คุณเมินเฉยคุณไม่สนใจ ต่อเงินเกษียณปัญหามันคืออะไรรู้ไหมพอเราพูดถึงการเกษียณเนี่ยคนส่วนใหญ่จะนึกไปถึงตอนอายุ 60 70 80 ซึ่งบางทีเนี่ยวันที่คุณคิดถึงมันคุณอาจจะอายุแค่ 30 ถึง 40 เท่านั้นเองคุณเลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะฮะพอคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวคุณก็เลยยังไม่สนใจมันณวันนั้นนั่นเองแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณไปใส่ใจมันตอนที่คุณอายุ 50 60 70 หรือ 80 เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ทันแล้วก็เป็นไปได้นั่นหมายความว่ามันมีความจำเป็นนะฮะที่คุณจะต้องสนใจเงินหรือบัญชีเกษียณของคุณตั้งแต่ตอนคุณอายุยังน้อยเลยนะครับผมแล้วรู้ไหมครับถ้าคุณใส่ใจในสิ่งนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคือดอกเบี้ยจากเงินที่คุณออมเพื่อบัญชีตรงนี้มันจะสามารถทบต้นและทำให้คุณในวันเกษียณสามารถเกษียณได้อย่างมีคุณภาพด้วยเช่นเดียวกันนะฮะและนิสัยที่6นะครับนั่นคือคนส่วนใหญ่มักจะใช้เงินเกินความจำเป็นนะครับบางคนต้องบอกว่ายอมจ่ายกับบางสิ่งบางอย่างเกินความจำเป็นเพื่อความดูดีนะฮะบางคนก็รู้สึกว่าชีวิตของฉันฉันต้องมีแต่ของแบรนด์เนมเท่านั้นฉันจะต้องมีสิ่งหรูหราหมาเห่าอยู่ตลอดเวลานะครับหรือบางทีฉันก็ต้องมีรถสปอร์ตมีบ้านหรูๆเท่านั้นเพื่ออวดเพื่อโชว์เท่านั้นซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ผิดอะไรนะครับถ้าคุณจะมีสิ่งนั้นแต่ปัญหามันคือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีเงินและคุณทำสิ่งนั้นมันก็คือเรื่องของคุณมันคือสิทธิ์ของคุณมันคือความสุขของคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินในบัญชีเพื่อจะซื้อสิ่งเหล่านั้นแต่คุณก็พยายามที่จะไปซื้อสิ่งพวกนั้นเข้ามาครับเนี่ยแหละครับมันคือการใช้เงินเกินตัวบางคนถึงขั้นรูดบัตรเครดิตได้รูดไปก่อนใช้เงินในอนาคตอีกไม่สนใจเงินเกษียณอีกต่างหากมันก็จะไปกระทบเรื่องของอนาคตตามมานั่นเองนะครับจำเอาไว้นะครับคนที่เขารวยจริงๆเขาจะไม่แคร์เลยนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยจะดูรวยในสายตาคนอื่นหรือเปล่านะฮะสิ่งที่เขาจะสนใจจริงๆคือเงินที่เขามีสามารถทำงานให้เขาได้หนักแค่ไหนต่างหากเงินที่เขามีสามารถทำงานให้เขาได้แล้วหรือยังแต่ในขณะที่คนส่วนใหญ่ครับเขามักจะสูญเงินไปเกินความจำเป็นครับเพื่อให้ชีวิตของพวกเขาครับรู้สึกว่าเป็นคนที่ดูมีเงินนั่นเองและสิ่งเหล่านี้นะครับที่เป็นกับดักที่ทำให้คนส่วนใหญ่จนลงโดยไม่รู้ตัวนะฮะลองเริ่มต้นง่ายๆแค่นี้ครับเปลี่ยนจากการใช้เงินเกินความจำเป็นเพื่อสร้างภาพของคุณให้ดูดีเป็นใช้เงินที่คุณมีครับเพื่อสร้างฐานะให้กับชีวิตของคุณจริงๆจะดีสักกว่านะครับและนิสัยที่7นั่นคือคนส่วนใหญ่มักจะมีรายได้เพียงแค่ช่องทางเดียวครับผมอยากจะบอกงี้นะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีรายได้เพียงแค่ช่องทางเดียวไม่ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะมีรายได้สูงขนาดไหนก็ตามทีนะครับหรือคุณแค่พึ่งพาแหล่งงานแหล่งเดียวเท่านั้นนะฮะแล้ววันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นบริษัทลดคนปลดคุณออกหรือเศรษฐกิจมันตกต่ำย่ำแย่ก็ตามหรือบางทีคุณอาจจะเกิดการเจ็บป่วยกระทันหันต้องใช้เงินนะฮะมันกลายเป็นว่ารายได้ที่คุณเคยมีมาตรงนั้นอาจจะหายวับไปกับตาเลยก็เป็นไปได้นะครับนั่นหมายความว่ายุคนี้เนี่ยการมีรายได้เพียงแค่ช่องทางเดียวไม่พอแล้วนะครับคุณจำเป็นนะครับที่จะต้องมีรายได้จากช่องทางสำรองด้วยเช่นเดียวกันและผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าคนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยที่ผมรู้จักทุกคนนะครับเขาล้วนสร้างรายได้ จากหลายช่องทางเอาไว้ก่อนเสมอฮะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงครับลองหาความสามารถของคุณครับแล้วลองเริ่มต้นจากจุดเล็กๆดูก็ได้นะครับเช่นบางคนอาจจะขายของมือสองก็สามารถทำได้นะบางคนอาจจะทำช่อง YouTube ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะหรือบางคนอาจจะเริ่มต้นในการลงทุนเกิดขึ้นก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งสิ่งพวกนี้ครับมันจะทำให้คุณครับมีรายได้สำรองเกิดขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงในชีวิตของคุณในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกันครับและนิสัยที่8ครับนั่นคือคุณละเลยที่จะเรียนรู้ในเรื่องของความรู้ทางการเงินฮะนิสัยนี้ต้องบอกว่าเป็นนิสัยที่คนส่วนใหญ่ครับละเลยไม่ใส่ใจไม่เรียนรู้เรื่องของการเงินเลยนะฮะคือเรียกได้ว่าหลายคนเลือกที่จะพอมีเงินปุ๊บก็ใช้ชีวิตไปวันๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะฮะแต่ไม่เคยครับที่จะมานั่งอ่านหนังสือด้านการเงินหรือมาฟังคลิปดีๆอย่างช่องนี้เป็นต้นนะฮะบางคนไม่รู้จักแม้กระทั่งดอกเบี้ยทบต้นด้วยเช่นเดียวกันไม่รู้แม้กระทั่งอะไรคือกองทุนอะไรคือหุ้นปันผลอะไรพวกนี้ไม่รู้จักเลยหรือกระทั่งกำไรขาดทุนบางคนยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่คุณรู้ไหมครับคนที่เขาสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินจริงๆครับเขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทางการเงินด้วยเช่นเดียวกันฮะและเขามักจะทำสิ่งพวกนี้มากกว่าการที่เขาหาเงินซะอีกนะฮะเพราะจำเอาไว้ฮะยิ่งคุณรู้เกี่ยวกับการเงินมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมีโอกาสตัดสินใจได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันและถ้าคุณตัดสินใจได้ดีมากขึ้นมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้คุณครับลงทุนได้ถูกจุดด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงลองเริ่มต้นจากการตั้งเป้าอ่านหนังสือเดือนละเล่มดูไหมฮะหรือว่าฟังคลิปในช่องของผมนะครับสัปดาห์ละคลิปดูก็ได้นะครับผมและบอกเลยถ้าคุณทำมันได้อย่างต่อเนื่องสัก90วันนะเดี๋ยวชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้นได้อย่างแน่นอนถ้าคุณทำมันแล้วเอาไปใช้อย่างต่อเนื่องจริงๆนะและนิสัยสุดท้ายคือนิสัยที่9นะครับนั่นคือคนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายทางการเงินครับนิสัยนี้บอกเลยนะว่ามันเป็นนิสัยที่สำคัญมากและทำให้คนส่วนใหญ่จนลงโดยไม่รู้ตัวด้วยเช่นเดียวกันเพราะผมอยากจะบอกงี้ครับการใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีเป้าหมายทางการเงินมันก็ไม่ได้ต่างจากการที่คุณเนี่ยเลือกที่จะกลายเป็นคนจนแล้วก็ยอมทนใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้นเองฮะเพราะฉะนั้นลองนั่งถามตัวเองดูก่อนไหมฮะว่า1ปีต่อจากนี้คุณคิดว่าคุณอยากจะมีเงินเก็บสักเท่าไหร่หรือ5ปีต่อจากนี้คุณอยากจะมีเงินเก็บสักเท่าไหร่หรือ10ปีต่อจากนี้คุณอยากจะมีรายได้จากการลงทุนกี่บาทต่อเดือนหรอหรือคุณคิดว่าคุณอยากจะเกษียณตอนอายุสักเท่าไหร่ลองถามตัวเองเรื่องพวกนี้ดูบ้างนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าหลายคนที่ผมรู้จักครับวันที่เขามา consult หรือมาพูดคุยกันขอความช่วยเหลือผมเขาไม่มีเรื่องพวกนี้ในหัวเลยนะฮะเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตไปวันๆทำงานไปวันๆตามที่เจ้านายสั่งเท่านั้นแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นวนเวียนกับการใช้เงินหมดเดือนชนเดือนไปเรื่อยๆฮะแล้วก็ไม่รู้ฮะว่าตกลงแล้วชีวิตของพวกเขาจะเดินไปในทิศทางแบบไหนกันแน่เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับถ้าวันนี้คุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่ยังไม่มีเป้าหมายทางการเงินนะครับลองเริ่มต้นจากการเอากระดาษกับดินสอ มาหรือปากกาก็ได้นะครับมาสักหนึ่งด้ามนะครับแล้วเขียนในกระดาษนั้นฮะว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะมีเงินเก็บสักกี่บาทหรอในปีนี้และคุณคิดว่าคุณจะต้องทำยังไงคุณถึงจะมีเงินเก็บก้อนนั้นเกิดขึ้นนะฮะลองเริ่มง่ายๆแค่นี้เลยครับแล้วไปลงมือทำซะนะครับฟังดูอาจจะรู้สึกว่าโหนิสัยพวกนี้มันเยอะมากเลยฉันต้องเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยหรือเปล่านะฮะผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมันทุกอย่างในช่วงข้ามคืนนะฮะขอแค่คุณครับตัดสินใจแล้วก็เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรสักนิดนึงเริ่มกันตั้งแต่วันนี้แหละครับสักหนึ่งข้อเล็กๆที่อยู่ในตัวคุณที่คุณมองเห็นนะฮะทำมันตั้งแต่วันนี้ฮะแล้วถ้าคุณทำมันต่อเนื่องคุณจะกลายเป็นหนึ่งคนที่ดีกว่าเดิมได้อย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ต้องจนอีกต่อไปได้อย่างแน่นอนก็เอาใจช่วยทุกๆคนนะครับสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและฝากทิ้งเอาไว้สุดท้ายและท้ายที่สุดก็แล้วกันนะครับว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผม coachball วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม